การทำงานในสภาผู้แทนราษฎรนะครับ ปกติผู้คนก็จะสนใจ การทำงานระหว่างฝ่ายรัฐบาลกับฝ่ายค้าน การประชุมสภานัดสำคัญสำคัญ จะมีอะไรเกิดขึ้นหรือไม่ จะมีใครเสนอกฎหมายสำคัญสำคัญเข้าไปไหม จะมีญัตติอะไร ที่ช่วยแก้ปัญหาของพี่น้องประชาชน ก็เป็นเรื่องการทำงาน ระหว่างฝ่ายค้านกับฝ่ายรัฐบาล ฝ่ายค้านก็มีหน้าที่ตรวจสอบการทำงานของรัฐบาล รัฐบาลก็มีหน้าที่บริหารประเทศ ให้เกิดประโยชน์สุขกับพี่น้องประชาชนมากที่สุด แต่คราวนี้ความสนใจของผู้คน นอกจากการทำงานระหว่างฝ่ายค้านกับฝ่ายรัฐบาลในสภาผู้แทนราษฎรแล้วเนี่ย ปรากฏว่าผู้คนสนใจการทำงานของฝ่ายค้านครับ โดยเฉพาะการทำงานของพรรคประชาชนกับพรรคพลังประชารัฐ ซึ่งขณะนี้ไปเป็นฝ่ายค้านแล้ว ผู้คนสนใจว่า ทั้ง ลุงป้อม และพรรคสีส้มเนี่ย จะทำงานฝ่ายค้านกันยังไงครับ ต้องเข้าใจความจริงก่อนนะครับว่า เมื่อมีการจัดตั้งรัฐบาลไม่ว่าจะเป็นชุดไหนก็ตามเนี่ย พรรคไหนก็ตามที่ไม่ได้ไปร่วมรัฐบาล ก็ต้องมาทำงานฝ่ายค้านไปโดยอัตโนมัตินะครับ เพราะฉะนั้นคราวนี้พลังประชารัฐ ไม่ได้ร่วมรัฐบาลต่อไป ทั้งๆที่ร่วมรัฐบาลมาแล้วหนึ่งปี เมื่อถูกเขี่ยออกมาก็ต้องมาเป็นฝ่ายค้าน ถึงแม้ว่าจะอยากเป็นหรือไม่อยากเป็นก็ตาม เพราะฉะนั้นเวลาการทำงานฝ่ายค้านคราวนี้เนี่ยต้องถือว่าพรรคพลังพรรคประชาชนเนี่ยนะครับ มีเสียงสส มากที่สุด นะครับถึงหนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ดเสียงเต็มๆนะครับ ไม่นับที่ถูกตัดสิทธิ์ถูกอะไรออกไปก็ตาม นะเพราะฉะนั้น เสียงสสที่มากขนาดนี้เนี่ย แน่นอนที่สุดพรรคพลังประชาชนเนี่ยก็ต้องถือเป็นพรรคหลักในการทำหน้าที่ฝ่ายค้าน แต่พรรคพลังประชารัฐ นะครับก็ถือว่าเป็นพรรคซึ่งมีเสียงไม่ได้มาก ในฐานะฝ่ายค้านแล้วขณะนี้เพราะส่วนหนึ่งแยกไปเป็นฝ่ายรัฐบาลแล้ว การทำงานนะครับในสภาผู้แทนราษฎร ก็คงต้องแบ่งสัดส่วนแบ่งโควต้ากันออกไปตรงนั้นไม่น่ามีปัญหาอะไร สิ่งที่น่าจับตาดูก็คือเมื่อถึงวันจะต้องอภิปรายไม่ไว้วางใจ ตรงนั้นแหละครับที่จะเห็นได้ชัดเจนว่า พรรคพลังประชารัฐ พร้อมที่จะเป็นฝ่ายค้านเต็มที่หรือไม่ ส่วนการทำงานร่วมกับพรรคพลังประชาชนไม่น่ามีปัญหาอะไรครับ การแบ่งสรรโควต้าเวลาในการอภิปราย นะครับ จัดสรรเวลา หรือโควต้าในการยื่นกระทู้สดอะไรต่างๆด้านนี้ก็คงจัดสรรกันได้อยู่แล้วนะครับ หัวใจสำคัญจะไปอยู่วันอภิปรายไม่ไว้วางใจครับ วันนั้นก็คงต้องดูว่า พรรคพลังประชารัฐจะทำหน้าที่ฝ่ายค้านร่วมกับพรรค ประชาชนเต็มที่หรือไม่ และพรรคประชาชนจะทำหน้าที่ฝ่ายค้านเต็มที่ เต็มกำลังเต็มฝีมือหรือไม่แค่ไหนอย่างไร ตรงนั้นเราจะเห็นบทบาทหน้าที่ของฝ่ายค้าน ในการทำหน้าที่ตรวจสอบการทำงานของรัฐบาลอย่างแท้จริงครับ